อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับ Samsung ก็จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง Samsung Galaxy S22 นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอมันเวลาใกล้เปิดตัวเนี่ยนะครับก็จะมีพวกข่าวลือข่าวหลุดต่างๆ เกี่ยวกับพวกสเปค เกี่ยวกับเรื่องของ ดีไซน์เรื่องของราคาของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้หลุดมานะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้ ผมก็ได้ทำการรวบรวมนะครับข้อมูลทุกอย่างเท่าที่ผมทราบนะครับมาฝากทุกคนกันนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมในวิดีโอนี้ได้เลยครับ โดยในวิดีโอนี้นะครับผมจะทำการแบ่งหัวข้อออกเป็นทั้งหมด 5 หัวข้อด้วยกันนะครับเริ่มจากราคาและวันเปิดตัวนะครับเรื่องของดีไซน์ของ Samsung Galaxy S22 ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับหน้าจอของรุ่นนี้เป็นอย่างไรเพราะรุ่นนี้ปกติเนี่ยซีรีส์นี้เขาจะโดดเด่นเรื่องหน้าจออยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของกล้องถ่ายรูปรวมถึงสเปคโดยรวมนะครับในตอนสุดท้ายเรามาเริ่มที่ในเรื่องของราคาและวันเปิดตัวของ Samsung Galaxy S22 นะครับสำหรับเรื่องราคาและวันเปิดตัวเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราอ้างอิงจากเมื่อตอน Samsung Galaxy S21 Series เนี่ยนะครับ Samsung Galaxy S22 Series ก็น่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนมกราคมเช่นเดียวกันแต่ว่ามันก็มีปัจจัยในเรื่องของการที่ชิปเซ็ตนะครับชิปเซ็ตของสมาร์ทโฟนของชิปเซ็ตทั่วโลกเลยนะครับมันขาดแคลนตัวชิปประมวลผลเนื่องจากด้วยหลายๆปัจจัยนะครับโควิดก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะก็เลยมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าการเปิดตัวเนี่ยอาจจะเลื่อนออกไปนะครับแต่ว่ายังไงก็คาดว่าในช่วงการ pre-order ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับก็คงจะเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกับรุ่นก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของราคาของ Samsung Galaxy S22 เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราอิงจาก ประวัติก่อนหน้านี้มานะครับ Samsung มักจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนในรุ่นเรือธงของเขาเนี่ย Samsung Galaxy S Series เนี่ยนะครับในราคาใกล้ๆเดิมนะครับแล้วก็ อย่างไรก็ตามนะครับมันก็จะมีเรื่องของชิปประมวลผลที่มันขาดแคลนนะครับมันก็อาจจะมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับก็เลยคิดว่าส่วนตัวผมเองนะก็เลยคิดว่าราคาของ Samsung Galaxy S22 นะครับเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นสักประมาณสัก 1,000 ถึง 3,000 บาทก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นราคาคาดการณ์นะครับย้ำก่อนนะว่านี่คือราคาคาดการณ์จากตัวผมเองนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ Samsung Galaxy S22 นะครับราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 28,000 บาทถึง 29,900 บาทนะครับส่วน Samsung Galaxy S22 Plus นะครับหรือเป็นรุ่นกลางเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 34,900 บาทถึงประมาณ 36,900 บาทส่วนรุ่นท็อปสุดนะครับ Samsung Galaxy S22 Ultra นะครับราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึงประมาณ 45,000 บาทเลยนะครับในเรื่องการดีไซน์นะครับของ Samsung Galaxy S22 Series เนี่ยนะครับถ้าว่ากันตามตรงเลยนะจากที่ข่าวลือข่าวหลุดที่มันหลุดออกมาพวกไม่ว่าจะเป็นพวกรูป mock up ต่างๆหรือว่าจะเป็นรูปของเคสรูปของอุปกรณ์กันรอยต่างๆเนี่ยนะครับผมแยกออกมาเป็น2ประเด็นอย่างนี้ละกันสำหรับ Samsung Galaxy S22 แล้วก็ S22 Plus เนี่ยนะครับดูแนวโน้มแล้วน่าจะออกมาคล้ายๆของเดิมก็คือตัวเครื่องเน้นมีความเป็นมนนะครับมีขอบมนๆแล้วก็ในเรื่องของโมดูลกล้องก็ยังคงวางใกล้ๆแบบของเดิมอยู่นะครับก็คือเป็นโมดูลกล้องที่เรียกว่ามันจะกินบริเวณขอบด้านมุมบนซ้ายของตัวเครื่องมาสักนิดหนึ่งนะครับแบบถ้านึกไม่ออกก็ให้นึกภาพ กล้องของ Samsung Galaxy S21 แล้วก็ S21 Plus นะครับ แต่ว่าทีนี้มันจะมีความแตกต่างมากๆเกิดขึ้นกับตัว Samsung Galaxy S22 Ultra โดยมันก็มีภาพหลุดนะครับของดีไซน์ตัวเครื่อง Samsung Galaxy S22 Ultra ออกมานะครับ เมื่อเทียบกับตัว S21 Ultra แล้วก็ถือว่าเรียกได้ว่าคนละรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างแรกเลยคือตัวโมดูลกล้องที่เคยนูนๆหนาๆใน Samsung Galaxy S21 Ultra เนี่ยหายไปแล้วนะครับ กลายเป็นว่าตัวโมดูลกล้องเนี่ยมันงอกออกมาจากฝาหลังเล็กน้อยนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวนูนที่ออกมาเพื่อป้องกันตัวเลนส์มากกว่านะครับ โดยเรื่องของการจัดวางเลนส์เนี่ยก็ยังเป็นรูปตัว P เหมือนเดิมนะครับ นอกจากนี้นะครับไอ้ภาพรวมของตัวเครื่องที่มันหลุดมาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมองกันผ่านๆเนี่ยผมอาจจะคิดว่ามันเป็น Samsung Galaxy Note รุ่นใหม่ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องของที่เขาอ้างว่าเป็น Samsung Galaxy S22 Ultra เนี่ยนะครับ มันมาในดีไซน์เหลี่ยมๆ ให้นึกถึง Samsung Galaxy Note 20 Series เลยนะครับ หน้าตาคล้ายๆแบบนั้นเลยนะครับ รวมถึงนะครับเรื่องของฟิล์มกันรอยที่มันหลุดมาในล็อตหลังเนี่ยนะครับ ก็ตัวฟิล์มกันรอยของ Samsung Galaxy S22 กับ S22 Plus เนี่ยก็ยังคงเป็นมนๆอยู่ แต่พอเป็นตัวฟิล์มกันรอยหรือว่าตัวกระจกกันรอยของ Samsung Galaxy S22 Ultra นะครับ มันดูเป็นเหลี่ยมแบบชัดเจนนะครับ ผมว่า feel มันกลับไปคล้ายกับตอน Galaxy Note 10 กับ Note 20 ด้วยซ้ำไป และที่พีคกว่านั้นนะครับก็คือตัวเครื่องของ Samsung Galaxy S22 Ultra ที่มันหลุดออกมาเนี่ยนะครับ มันดันมีช่องใส่ปากกา S Pen อีกด้วยนะครับ ซึ่งการที่ Series S เนี่ยมีปากกา S Pen เนี่ยนะครับ ก็ชัดเจนเลยนะว่าหลังจากนี้ Samsung อาจจะไม่มี Samsung Galaxy Note Series อีกแล้วก็ได้นะครับ ซึ่งจริง Note มันก็ไม่ได้เปิดตัวมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ เข้าใจว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับอาจจะแบ่งแยกชัดเจนและ Samsung Galaxy S Series เนี่ยจะมี S22 S22 Plus ที่ยังคงมีความเป็น S Series อยู่ ส่วนตัว S22 Ultra เนี่ยมันจะมีความเป็น Galaxy Note มากขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับน้ำหนักตัวเครื่องของ Samsung Galaxy S22 Series ด้วยนะครับ โดยข้อมูลเนี่ยมันระบุว่าหน้าจอของ S22 Series ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันจะเป็นหน้าจอแบบ 19.5 ต่อ 9 แทนที่จะใช้เป็นแบบ 20 ต่อ 9 เหมือนในรุ่นก่อนหน้านะครับ เข้าใจว่าตั้งใจลดขนาดหน้าจอลงเล็กน้อยเพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักเบาลงนั่นเองนะครับ โดยในข่าวหลุดข่าวลือเนี่ยเขาบอกว่า Samsung Galaxy S22 Ultra จะมีน้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 228 กรัม ก็คือเบาลง 1 กรัมจากรุ่นก่อนหน้านะครับ ส่วน Samsung Galaxy S22 เนี่ยจะน้ำหนักอยู่ที่ 161 กรัม เบาลงจากรุ่นก่อนหน้าถึง 2 กรัม แล้วก็ Samsung Galaxy S22 Plus นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 195 กรัม ก็เทียบกับรุ่นก่อนหน้าก็เบาลงไป 5 กรัมนะครับ โดยการออกแบบที่ให้ขอบโค้ง น้ำหนักที่เบาลงเนี่ยจะทำให้การใช้งานการถือตัวเครื่องเนี่ยสะดวกขึ้นเยอะเลย ส่วนในเรื่องของวัสดุตัวเครื่องนะครับ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าเฉพาะ Samsung Galaxy S22 กับ S22 Plus เนี่ยนะครับ จะใช้ตัวเครื่องเป็นพลาสติกแทนเพื่อจะ 1 ก็คือลดในเรื่องของตัว cost มันลงนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำหนักตัวเครื่องมันเบาลงนะครับ ส่วน Samsung Galaxy S22 Ultra เนี่ยก็จัดเต็มด้วยทั้งกระจกแล้วก็โลหะเหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกกันไปนะครับว่ามันมีแนวโน้มเยอะเหมือนกันนะว่า Samsung Galaxy S22 Ultra เนี่ยจะมีช่องใส่ S Pen ด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดว่า peak ๆหน่อยนะครับในตอนที่เปิดตัวอาจจะกลายเป็น Samsung Galaxy Note 22 Ultra ก็เป็นได้นะครับถัดมาเป็นเรื่องของหน้าจอที่จะถูกใช้บน Samsung Galaxy S22 Series นะครับแน่นอนเลยว่าจะต้องเป็นหน้าจอแบบ Dynamic AMOLED 2X อย่างแน่นอนนะครับก็คือเป็นหน้าจอที่มีอัตรา refresh สูงถึง 120 Hz นะครับเป็นแบบ Adaptive ด้วยแบบเดียวกับที่เคยใช้ในรุ่นก่อนหน้าเลยนะครับแล้วก็ด้วยข้อมูลก่อนหน้านี้ที่บอกว่าอัตราส่วนหน้าจอมันจะลดลงก็เลยมีความเป็นไปได้นะครับที่ทำให้ขนาดตัวหน้าจอมันเองลดลงด้วยนะครับโดยถ้าเกิดเราอัตราส่วนหน้าจออันใหม่เทียบกับของเดิมนะครับก็จะได้ขนาดหน้าจอของสมาร์ทโฟนทั้ง 3 รุ่นออกมาดังนี้นะครับ Samsung Galaxy S22 เนี่ยจะมีขนาดหน้าจอที่ 6.06 นิ้วนะครับแล้วก็อาจจะใช้ทำการตลาดว่าเป็น 6.1 นิ้ว ส่วน Samsung Galaxy S22 Plus นะครับจะมีขนาดหน้าจอที่ 6.55 นิ้ว แล้วก็รุ่นพี่ใหญ่สุดเลยนะครับ S22 Ultra หรือจะเป็น Note 22 Ultra กันนะก็จะมีขนาดหน้าจอที่ 6.81 นิ้วนะครับซึ่งก็เอาโดยรวมแล้วก็ไม่ได้ต่างจากรุ่นเดิมมากนักนะครับก็ตัวเครื่องโดยรวมอาจจะเล็กลงเพียงไม่กี่มิลลิเมตรเท่านั้นเอง อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเรื่องของประเภทของหน้าจอที่จะถูกเอามาใช้นะครับเรียกว่า Samsung ก็ยังคงจะใช้หน้าจอแบบ Infinity O แบบเดิมนะครับก็คือเป็นตัวกล้องหน้านะครับที่ฝังอยู่ใต้หน้าจอบริเวณตรงกึ่งกลางตรงกลางตัวเครื่องนะครับเหมือนอย่างใน Samsung Galaxy S21 Series แล้วก็เหมือนอย่าง Samsung หลายๆรุ่นนะครับที่ทำออกมา แต่มันก็มีสื่อหลายสำนักเหมือนกันนะครับคาดการณ์ว่าหน้าจอของ Samsung Galaxy S22 Series นะครับอาจจะมีการฝังตัวกล้องหน้าไว้ใต้หน้าจอจริงๆเป็นกล้องหน้าใต้จอเหมือนอย่างใน Galaxy Z Fold 3 5G นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองผมเชื่อว่ายังคงไม่ได้เป็นกล้องหน้าแบบใน Z Fold 3 5G นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครได้ลองใช้งานตัวกล้องหน้าของ Z Fold 3 5G ที่มันอยู่ใต้หน้าจอจริงๆเนี่ยจะทราบเลยว่าคุณภาพของกล้องหน้ามันยังใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ยิ่งเป็นสมาร์ทโฟนในซีรีส์ S ที่เน้นในเรื่องจัดเต็มเรื่องของกล้องด้วยแล้วเนี่ยนะครับความเป็นไปได้ยิ่งน้อยมากๆเลยถัดมาเราจะมาพูดถึงตัวกล้องถ่ายรูปบน Samsung Galaxy S22 Series นะครับ โดยผมจะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นใหญ่ละกัน เพราะว่าตัว S22 กับ S22 Plus นะครับ มันใช้ตัวชุดกล้องเดียวกันนะครับ โดยตัวชุดกล้องของ S22 แล้วก็ S22 Plus นะครับ จะเป็นกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล มีกล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีตัว Telephoto 10 ล้านพิกเซล หรืออาจจะเป็น 64 ล้านพิกเซล เหมือนอย่างที่ Samsung เคยใช้มานะครับ คือใช้ตัว Telephoto ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีการซูมแบบกึ่งๆไฮบริดนะครับ แล้วก็เหตุผลที่ใช้ตัวกล้อง 64 ล้านเพื่อให้ถ่ายวิดีโอ 8K ได้นั่นเอง โดยลักษณะของตัวกล้อง Telephoto ที่มีความละเอียด 64 ล้านพิกเซลนะครับ Samsung ใส่มาเพื่อเหตุผล 1 ก็คือในเรื่องของการซูมนะครับเขาใช้ตัว 64 ล้านพิกเซลซูมในแบบกึ่งไฮบริดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหตุผลที่ใส่ 64 ล้านมา เพื่อที่จะให้ตัวกล้องของ Samsung Galaxy S22 ก็ S22 Plus นะครับสามารถใช้ในการถ่ายวิดีโอ 8K ได้นั่นเอง ส่วนตัวกล้องของ Samsung Galaxy S22 Ultra นะครับจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับเซ็นเซอร์หลัก 108 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็จะมีตัว 12 ล้าน Ultra Wide 10 ล้าน Telephoto นะครับแล้วก็ตัว 10 ล้านพิกเซลที่เป็น periscope ทำให้มันซูมได้ไกลมากขึ้น เชื่อว่าระยะในการซูมอาจจะไม่ได้ห่างจากรุ่นเดิมมากนักนะครับก็คือซูมกันให้ไปถึงดวงจันทร์เลย ทีนี้เรามาเจาะลึกเกี่ยวกับตัวกล้องของ Samsung Galaxy S22 Ultra กันสักหน่อยนะครับ แน่นอนว่าเป็นกล้อง 108 ล้านเหมือนตัวเดิมนั่นแหละครับ เพราะว่าเหมือนกับรุ่นก่อนหน้านะครับ แต่ว่าตัวเซนเซอร์เนี่ยจะเปลี่ยนใหม่เป็นตัวเซนเซอร์ ISOCELL HM3 นะครับที่เป็นเซนเซอร์รุ่นใหม่ที่มีขนาดใหญ่ถึง1/1.33 นิ้วเลยทีเดียว ซึ่งข้อมูลนี้นะครับผมอ้างอิงจากทาง Ice Universe นะครับก็ยืนยันออกมาแล้วว่าเช่นกันว่าจะใช้เซนเซอร์กล้องตัวนี้แหละ ส่วนตัวเลนส์อื่นนะครับคาดว่าใช้เซตเดิมเลยก็คือตัวกล้อง Ultra Wide 12 ล้าน กล้อง telephoto 10 ล้าน แล้วก็ periscope 10 ล้านพิกเซล มีความสามารถในการซูมถึง100เท่า หรือว่าที่ Samsung เรียกชื่อว่า Space Zoom นะครับ เช่นเดียวกับใน Samsung Galaxy S21 Ultra ส่วนกล้องของ Samsung Galaxy S22 แล้วก็ S22 Plus นะครับ จะเปลี่ยนไปใช้กล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซลที่เป็นเซนเซอร์ ISOCELL GN2 นะครับ ที่ Samsung เปิดตัวเมื่อต้นปี 2564 โดยตัวเซนเซอร์เนี่ยมีขนาดใหญ่อยู่ที่ 1/1.12 นิ้วนะครับ รองรับการรวมพิกเซลจาก 4 จุดเป็นจุดเดียวนะครับ ก็คือเป็น 4 in 1 นั่นเองนะครับ ช่วยให้การถ่ายภาพในที่แสงน้อยเนี่ยมันทำได้ดีขึ้น ปรับปรุงระบบโฟกัสใหม่ในชื่อ Dual Pixel Pro นะครับ โดยทุกๆพิกเซลที่อยู่ภายในเซนเซอร์จะทำหน้าที่เป็น Phase Detecting นะครับ ช่วยหาจุดโฟกัส ซึ่งด้วยการใช้งานตัว Dual Pixel Pro เนี่ยทำให้ Phase Detecting สามารถทำงานได้ทุกทิศทางเลยนะครับทำให้การโฟกัส การติดตามวัตถุหรือว่าโฟกัสในที่แสงน้อยเนี่ยทำได้ดีขึ้นจะเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนเลนส์อื่นๆก็เป็นไปได้ว่าจะใช้ชุดเลนส์เดียวกับตัว S21 กับ S21 Plus เลยก็ว่าได้นะครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy S22 Series นะครับ เรามาเริ่มที่สเปคเรื่องของความจุแล้วก็แรมกันก่อนนะครับ ก็คาดว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนักนะครับ ก็คือจะมีความจุเริ่มต้นที่ 128 GB แล้วก็ไปจบที่ 512 GB นะครับ แต่ก็อาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ เพราะว่าฝั่ง Apple เองก็มีความจุ1 TB ออกมานะครับ ก็มีความเป็นไปได้เล็กน้อยนะครับที่ Samsung Galaxy S22 Ultra เนี่ยอาจจะมีรุ่น ROM 1 TB ก็เป็นได้นะครับ ส่วนในเรื่องของ RAM นะครับ คาดว่า S22 กับ S22 Plus นะครับ จะใช้ RAM 8 GB นะครับ ส่วนตัว Samsung Galaxy S22 Ultra เนี่ย จะใช้ RAM อยู่ที่ 12 GB แล้วก็ 16 GB แต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้มือถือ Android ค่อนข้างฮิตฟีเจอร์นี้ก็คือการใส่เทคโนโลยีขยาย RAM หรือว่า RAM Extend นะครับ เพิ่มขึ้นมาได้ แต่ว่าก็เป็นแค่เพียงข้อมูลที่ผมวิเคราะห์กันเองเท่านั้นนะครับ แต่ผมว่าสิ่งที่ทุกคนตื่นเต้นนะครับ รวมถึงผมเองก็ตื่นเต้นเช่นเดียวกันก็คือในเรื่องของตัวชิปประมวลผลนะครับ โดยปกติเนี่ยนะครับ Samsung Galaxy S Series เนี่ยเขาจะวางจำหน่ายเป็น 2 รูปแบบก็คือรุ่นที่ใช้ชิป Exynos นะครับใช้ในการขายทั่วโลกเลย แล้วก็ชิป Snapdragon ที่ขายในบางประเทศเช่นอย่างสหรัฐอเมริกาหรือว่าเกาหลีใต้ในบางเจนนะครับ โดยในปัจจุบันนี้นะครับข้อมูลของตัวชิป Exynos รุ่นใหม่อย่าง Exynos 2200 เนี่ยเป็นชิปที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าตัวนี้ใช้ GPU ที่พัฒนาร่วมกันกับทาง AMD มีการใส่ตัว GPU AMD เข้าไปแทน GPU Mali อันเดิมนะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีการผลิตที่ 4 นาโนเมตรด้วย แน่นอนว่าในเรื่องของความแรงในการประหยัดพลังงานเนี่ยน่าจะ จัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้เป็น 1 ชิปที่ผมอยากจะลองใช้งานมากๆเลยนะครับ ส่วนฝั่งที่ใช้ชิป Snapdragon เนี่ยคาดว่าจะใช้ชิปรุ่นใหม่ของ Snapdragon อย่าง Snapdragon 8 Gen 1 นะครับ ซึ่งเป็นชิปที่เปิดตัวไปแล้ว แล้วก็ได้เห็นกันแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับ ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะว่าในประเทศไทยจะใช้ชิปตัวไหนเข้ามา แต่ผมคาดว่าน่าจะเป็น Exynos 2002 ซึ่งน่าสนใจนะครับ AMD มาปรับแต่งตัว GPU ให้เนี่ยผมเชื่อว่ามันแรงได้อีกแน่นอน อย่างไรก็ตามนะครับด้วยปัจจัยที่ผมได้บอกไปในช่วงต้นของวิดีโอนี้ก็คือในเรื่องของปัญหาการขาดแคลนชิปเซ็ตเนี่ยนะครับก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะว่า Exynos 2200 อาจจะไม่ได้ถูกใช้งานใน Galaxy S22 Series นะครับมันอาจจะถูกใช้เป็นชิปเซตอย่าง Snapdragon 8 Gen 1 เหมือนกัน แล้วก็วางขายรุ่นนี้เหมือนกันทั่วโลกเลยก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีข้อมูลอีกอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับในตัว Samsung Galaxy S22 Series นะครับจากเดิมเนี่ยที่ใช้แผ่นแบบ Thermal Graphite นะครับอาจจะเปลี่ยนไปใช้แบบเป็นกราไฟต์ธรรมดาซ้อนกันหลายๆชั้นแทน ซึ่งก็เป็นในเรื่องของการจัดการต้นทุนนะครับแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของพื้นที่ในการจัดวางภายข้างในตัวเครื่องนะครับการใช้ตัว Thermal Graphite อาจจะมีผลในเรื่องของการจัดวางก็เป็นได้นะครับเลยเปลี่ยนมาใช้ตัวกราไฟต์ธรรมดาซ้อนกันหลายๆชั้นแทนนะครับก็บางสื่อก็concern ว่าอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องความร้อนได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องมารอดูในลักษณะของการใช้งานจริงอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวชิปเองเป็น 4 นาโนเมตรเนี่ยก็อาจจะจัดการความร้อนได้ดีมากขึ้นก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับก็มีการลดขนาดแบตเตอรี่ลงนะครับทั้งตัว Galaxy S22 แล้วก็ตัว S22 Plus นะครับโดยใน Samsung Galaxy S22 นะครับจะมีแบตเตอรี่ขนาดอยู่ที่ 3,700 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ Samsung Galaxy S22 Plus นะครับก็จะมีแบตเตอรี่ขนาดอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ก็คือทั้ง S22 แล้วก็ S22 Plus นะครับจะมีความจุแบตเตอรี่ลดลง 300 มิลลิแอมป์เท่ากันเลย ส่วนใน Samsung Galaxy S22 Ultra นะครับก็ยังคงมีขนาดแบตเตอรี่เท่าเดิมเลยก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบการชาร์จเนี่ยก็คงใช้แบบเดิมนะครับรองรับการชาร์จเร็ว 25 วัตต์เป็นแบบมาตรฐานนะครับแล้วก็จะมีเฉพาะแค่ตัว Samsung Galaxy S22 Ultra นะครับที่รองรับการชาร์จเร็วแบบ 45 วัตต์นะครับแน่นอนว่าจะต้องซื้ออะแดปเตอร์แยกทั้งในทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าเป็นนโยบายใหม่ของ Samsung ในรุ่นท็อปแล้วนะครับ ก็คือจะมีอุปกรณ์เสริมมาให้แค่ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีตัวสายชาร์จที่เป็นแบบ USB Type C to Type C เท่านั้นนะครับ ก็ต้องซื้ออะแดปเตอร์แยกด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือสรุปข่าวทั้งหมดของ Samsung Galaxy S22 Series นะครับ ทั้งตัว S22 S22 Plus นะครับ แล้วก็ตัว S22 Ultra นะครับที่ผมสรุปมาฝากทุกคนกันนะครับ แล้วก็สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เตรียมจะเปิดตัวในปีหน้านี้นะครับ ในต้นปีหน้าที่จะถึงนี้แล้วนะครับ ว่าแต่เพื่อนๆทุกคนรับฟังวิดีโอนี้แล้ว รู้สึกเซอร์ไพรส์รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน Samsung Galaxy S22 มากที่สุดนะครับ ส่วนตัวผมเองค่อนข้างจะตื่นเต้นกับตัวชิปเซตอย่าง Exynos 2200 นะครับ แล้วก็คาดหวังว่าให้มันถูกเอามาใช้เถอะ เพราะว่าตัวนี้เป็นชิปที่ไปปรับแต่งกับทาง AMD มานะครับ ใช้ GPU จากทาง AMD เนี่ย แล้วก็มีข่าวลือออกมาด้วยนะว่าตัว GPU จาก AMD ตัวนี้จะมาพร้อมกับฟีเจอร์กราฟิกอย่าง Ray Tracing ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันจะยกระดับของเกมบนสมาร์ทโฟนไปได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วน ข้อมูลเต็มๆของ Samsung Galaxy S22 นะครับเมื่อมันเปิดตัวขึ้นมานะครับผมก็จะทำสรุปให้ทุกคนได้รับชมกันอีกครั้ง รวมถึงตัวรีวิวจัดเต็มด้วยเมื่อถึงวันนั้นวันที่เขาเปิดตัวนะครับรับรองว่า Channel SPECPHONE ของเราจะมีรีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วย แล้วก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ